สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดเรื่อง พระไตรปิฎกและพุทธศาสนสุภาษิต
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวชนิกานต์ ฉะอ้อน เลขที่สอง สอง นางสาวชนม์นิภา กินาวงศ์ เลขที่สี่ สาม นางสาวหทัยรัตน์ กลิ่นหอม เลขที่ห้า สี่ นางสาวจุฑามณี วงศ์ก่อ เลขที่สิบห้า ห้า นางสาว Nattanicha Sheehabut เลขที่ยี่สิบสาม เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
พระไตรปิฎกและพุทธศาสนสุภาษิต จัดเป็นสามหมวดใหญ่เรียกว่าพระไตรปิฎก ประกอบด้วย หนึ่ง พระวินัยปิฎก หมวดพระวินัย ว่าด้วยพระพุทธบัญญัติที่ทรงวางหลักความประพฤติและมารยาทอันเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยงอารยชน สอง พระสุตตันตปิฎก หมวดพระสูตร ว่าด้วยประมวลพระธรรมเทศนาและคำบรรยายธรรมที่ตรัสให้เหมาะแก่บุคคลและโอกาส สาม พระอภิธรรมปิฎก หมวดพระอภิธรรม ว่าด้วยประมวลพระพุทธพจน์อันเกี่ยวกับหลักธรรมที่เป็นปรมัตถธรรมล้วน การสังคายนาพระธรรมวินัย ได้รับการรวบรวมและการถ่ายทอดสืบต่อกันมา โดยการทำการสังคายนาของพระสงฆ์ จนกระทั่งได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร จึงควรทราบความเป็นมาของการทำสังคายนาโดยสังเขปต่อไปนี้
สังคายนาครั้งที่หนึ่ง การสังคายนาครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นหลังจากพุทธปรินิพพานได้สามเดือน ณ ถ้ำสัตตบรรณคูหา ข้างเขาเวภาลบรรพต ใกล้เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธะ ชมพูทวีป มีพระมหากัสสปะเถระ เป็นประธานและมีพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นองค์อุปถัมภ์ ใช้ระยะเวลาเจ็ดเดือนจึงสำเร็จ สังคายนาหมายถึง การประชุมสงฆ์เพื่อความเข้าใจให้ตรงกันเกี่ยวกับหลักคำสอน ให้มีแนวทางปฏิบัติเป็นไปในแนวเดียวกัน และเพื่อความมั่นคงตั้งอยู่ได้นานของพระพุทธศาสนา สาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การทำสังคายนาพระไตรปิฎก เพราะมีการศึกษาและตีความหมายไปแง่มุมต่างๆ อันเป็นสาเหตุให้มีข้อปฏิบัติแตกต่างกัน จึงร่วมกันจัดทำสังคายนาขึ้น เพื่อตรวจสอบถึงความถูกต้องและจัดหมวดหมู่พระธรรมวินัย ในชั้นต้นกระทำโดยมุขปาฐะ ถ่ายทอดโดยใช้คำพูด ในหลายในภายหลังจึงได้จารึกเป็นลายลักษณ์อักษร โดยใช้ภาษาบาลีหรือมคธะ หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้เพียงเจ็ดวัน พระสุภัททะกล่าวถ้อยคำที่จ้วงจ้าพระธรรมวินัย เป็นการทำลายพระพุทธศาสนา พระมหากัสสปะจึงได้นำเข้าปรึกษาในที่ประชุมสงฆ์ภายหลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วสามเดือน แล้วจัดทำสังคายนาขึ้นที่ถ้ำสัตบรรณคูหา แคว้นมคธะประเทศอินเดีย ทำเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วสามเดือน พระอรหันต์จำนวนห้าร้อยองค์เข้าร่วมประชุม โดยมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานฝ่ายพระสงฆ์ และเป็นองค์ปุจฉา ถาม พระอุบาลีเถระเป็นองค์วิสัชนา ตอบ พระวินัย พระอานนทเถระเป็นองค์วิสัชนาพระสูตร พระเจ้าอชาตศัตรู กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์เป็นองค์อุปถัมภ์ และเป็นประธานฝ่ายฆราวาสใช้เวลาเจ็ดเดือนจึงสำเร็จ ข้อที่น่าสังเกตในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนี้คือ คำที่ใช้เรียกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าธรรมวินัย ยังไม่ปรากฏมีความว่าพระไตรปิฎกและพระอภิธรรม ผลที่เกิดจากการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง ได้ร้อยกรองพระธรรมวินัยเข้าเป็นหมวดหมู่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง การปฏิบัติของพระอานนท์และการลงพรหมทัณฑ์พระฉันนะเป็นตัวอย่างที่ดีชี้ถึงหลักประชาธิปไตยและธรรม ธิปไตยอย่างแจ้งชัด สาม ทำให้คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ดำรงมั่นและได้ตกทอดมาถึงพวกเราทุกวันนี้ สี่ แสดงถึงความสามัคคีของพระภิกษุสงฆ์ที่ได้พรั่งพร้อมกันทำสังคายนา เป็นแบบอย่างที่ดีจนได้ถือเป็นตัวอย่างในการทำสังคายนาในกาลต่อมา ห้า เป็นการยอมรับมติของพระมหากัสสปะเถระให้คงเถรวาทไว้ สังคายนาครั้งที่สอง การประชุมทำสังคายนาในครั้งที่สองนี้เกิดขึ้นหลังจากพุทธปรินิพพานแล้วหนึ่งร้อยปี ณ วัดวาลิการาม เมืองเวสาลี แคว้นวัชชี ชมพูทวีป มีพระยสกากันทกบุตรเป็นประธาน และมีพระเจ้ากาลาโศกราช เป็นองค์อุปถัมภ์ ใช้ระยะเวลาแปดเดือนจึงสำเร็จ สาเหตุที่นำไปสู่การสังคายนา คือ ภิกษุชาวแคว้นวัชชีจำนวนมากจงใจละเมิดพระวินัยคือ สิกขาบท อันมีมาในพระปาติโมกข์สิบประการ คือ หนึ่ง สิงคิโลนกัปปะ สอง ทวังคุณกัปปะ สาม คามันตรกัปปะ สี่ อาวาสกัปปะ ห้า อนุมติกัปปะ หก อาจิณกัปปะ เจ็ด อมทิตกัปปะ แปด ชโรคิงปาตุง เก้า อทัสสกัง นิสิทนัง สิบ ชาติรูปรชตัง ในคราวนั้น พระยสกากันทบุตร ชาวเมืองปาฐา จาริกมาถึงเมืองเวสาลี เห็นพวกภิกษุชาววัชชีประพฤติผิด จึงได้นำเอาเรื่องนี้ไปแจ้งแก่พระเถระหลายรูป จึงเห็นว่าควรประชุมทำสังคายนา และการทำสังคายนาครั้งที่สอง ทำที่วาริการาม เมืองเวลาสี แคว้นวัชชี ประเทศอินเดีย พระอรหันต์เข้าร่วมประชุมจำนวนเจ็ดร้อยรูป พระสัพพกามีเถระเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และเป็นองค์วิสัชนา พระเรวตเถระเป็นองค์ปุจฉา พระเจ้ากาลาโสกราช กษัตริย์ผู้ครองแคว้นมคธะและวัชชี เป็นองค์อุปถัมภกะ และเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ใช้เวลาทำสังคายนานี้แปดเดือนจึงเสร็จ ผลของการทำสังคายนาครั้งที่สองนี้ ทำให้พระพุทธศาสนาแยกออกเป็นสองนิกายใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กลุ่มเถรวาทหรือหีนายาน สอง กลุ่มอาจริยวาทหรือมหายาน
การสังคายนาครั้งที่สาม เกิดขึ้นหลังจากพุทธปรินิพพานได้ สองร้อยห้า ปี ณ วัดอโศกธาราม เมืองปาตลีบุตร ชมพูทวีป ปัจจุบันคือ เมืองปัตนะ รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย มีพระโมคคัลลีบุตรเถระเป็นประธาน และมีพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นองค์อุปถัมภ์ ใช้ระยะเวลาเก้าเดือนจึงสำเร็จ มีสาเหตุมาจากพระพุทธศาสนาได้รับความยอมรับนับถืออย่างกว้างขวาง มีผู้ศรัทธาขอบวชในพระพุทธศาสนาจำนวนมาก จนเป็นสาเหตุให้นักบวชนอกศาสนาขาดลาสิกขา พวกนี้บางทีเรียกว่า เดียดี ได้ปลอมบวชในพุทธศาสนา แสดงลัทธิขัดต่อหลักพุทธศาสนา ทำการเผยแผ่ลัทธิของตนในนามพระพุทธศาสนา เป็นผลให้เกิดการรังเกียจ แตกแยก และเคลือบแคลงสงสัยในวงพุทธศาสนา จนไม่ทำอุโบสถสังฆกรรมร่วมกันเป็นเวลานานถึงเจ็ดปี พระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ทรงศรัทธาเสื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ ทรงวิตกว่าหากไม่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว จะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมสลายไป ดังนั้นพระองค์จึงทรงอาราธนาพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระให้ช่วยชำระ สอบสวนและกำจัดพวกเดียดีออกไปจากธรรมวินัยเสีย ในครั้งนั้นพวกภิกษุที่ปลอมในพระพุทธศาสนาจึงได้ถูกจับสึกเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงให้อาราธนาภิกษุผู้บริสุทธิ์ร่วมกันทำอุโบสถสังฆกรรม พระโมคคัลลีบุตรติสเถระเห็นเป็นโอกาสและสมควรจึงได้จัดให้มีการสังคายนาขึ้น หลังจากการทำการสังคายนาครั้งที่สามนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว พระเจ้าอโศกมหาราชกับพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระได้มีความเห็นร่วมกันว่าในอนาคตพุทธศาสนาอาจไม่มั่นคงอยู่ในอินเดีย จึงเห็นควรส่งพระสมทูตออกไปเผยแผ่ในส่วนต่างๆของอินเดียและในต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้จึงมีการสมณทูตออกประกาศพระพุทธศาสนา โดยแบ่งออกเป็นเก้าสาย ภายใต้พระราชานุอุปถัมภ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช และสมณทูตเก้าสาย หนึ่ง มีพระมัชฌิติเถระ สอง มีพระมหาเทวระ สาม มีพระรัต ขิตเถระ สี่ มีมีพระธรรมรักขิตเถระ ห้า มีพระมหาธรรมรักขิตเถระ หก มีพระมหารักขิตเถระ เจ็ด มีพระมัชฌิมาเถระ แปด มีพระโสเถระและพระอุตตรเถระ เก้า มีพระมหินทเถระ การสังคายนาครั้งที่สี่ เกิดขึ้นหลังจากพุทธปรินิพพานได้ สองร้อยสามสิบสี่ ปี และเป็นเวลานานประมาณ สาม ปี หลังจากพระมหินทเถระและคณะได้ออกไปเผยแผ่ศาสนาพุทธในลังกาทวีป ณ เจดีย์ถูปาราม เมืองอนุทา เมืองอนุทาทปุระ ในลังกาทวีป มีพระมหินทเถระเป็นประธาน และมีพระเจ้าเทวานัมเปียติสะ กษัตริย์แห่งลังกาทวีป เป็นองค์อุปถัมภ์ใช้เวลา สิบ เดือนจึงสำเร็จ การทำสังคายนาครั้งที่สี่นี้ ไม่ได้ทำในประเทศอินเดีย แต่จัดขึ้นที่ลังกา โดยพระมหินทเถระที่เดินทางไปเผยแผ่ศาสนาพุทธที่ลังกา ได้เป็นพระเถระองค์สำคัญในการจัดทำสังคายนาครั้งนี้ โดยจัดรูปที่ถูปาราม อนุชาบุรี ประเทศศรีลังกา วัตถุประสงค์สำคัญในการจัดครั้งนี้ก็เพื่อความตั้งมั่นแห่งพุทธศาสนา และเป็นการวางรากฐานให้ชาวศรีลังกาท่องจำพุทธศาสนาตามแนวที่จัดระเบียบไว้ในอินเดีย ไม่ปรากฏหลักฐานว่าทำอยู่นานเท่าไหร่จึงสำเร็จ ตามที่หลักฐานปรากฏในบางแห่งระบุว่าการทำสังคายนาครั้งที่สี่นี้ จัดทำที่เมืองบุรุษปะ ในประเทศอินเดียภาคเหนือ ซึ่งเป็นการทำของฝ่ายมหายาน อาจาริยอาจาริยวาท ด้วยความอุปถัมภ์ของพระเจ้ากนิษกะ แต่ฝ่ายเถรวาทได้แก่ไทยลาวพม่าเขมรลังกาไม่ยอมรับรอง เพราะถือว่าเป็นการทำสังคายนาของนิกายอื่น ผลอันหนึ่งของการทำสังคายนาครั้งที่ครั้งนี้คือ ฝ่ายมหายานใช้ภาษาสันสกฤตในการจารึกพระไตรปิฎก สรุปการทำสังคายนาครั้งที่สี่ หนึ่ง ประสงค์จะบันทึกคัมภีร์ฝ่ายสัพพัตติวาทเป็นภาษาสันสกฤต และทำให้พุทธศาสนาแบบหายานมั่นคง สอง ประมาณ พ.ศ. หกร้อยสี่สิบสาม โดยมีพระเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย รูป สาม ทำที่เมืองชัลชัลลันทร แคว้นทัศมีระ ตอนเหนือของประเทศอินเดีย สี่ พระเจ้ากนิษกะ ได้ทรงอุปถัมภ์การสังคายนาครั้งนี้ ผลของการทำสังคายนาครั้งนี้ เนื่องจากเป็นครั้งแรกของฝ่ายมหายาน จึงมีผลดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง มีการเขียนคำอธิบายพระไตรปิฎกหรืออรรถกาเป็นภาษาสันสกฤต ปิฎกละ หนึ่งล้านสโลก โดยความอุปถัมภ์ของพระเจ้ากนิษกะ และการแนะนำของพระปารสวเถระ สอง มีการประสานความคิดระหว่างนิกายทั้ง สิบแปด นิกาย จึงจารึกคัมภีร์ทางศาสนาเป็นสันสกฤตครั้งแรก ปรากฏว่า หลวงจีนยวนฉางกล่าวถึงการสังคายนาครั้งนี้ มีการจารึกพระธรรมลงบนแผ่นทองเหลืองและเก็บไว้ในหีบลวดศิลา เพื่อเก็บรักษาเป็นเจดีย์ แม้ว่าทางฝ่ายเถรวาทไม่มีการบันทึกการสังคายนาครั้งนี้ แต่ประวัติศาสตร์โดยทั่วไป ก็จารึกไว้เป็นการทำสังคายนาที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่พุทธศาสนิก ฝ่ายอุทรนิกาย
สังคายนาครั้งที่ห้า การสังคายนาครั้งที่ห้า ในปี พ.ศ. สี่ร้อยสามสิบสาม ณ อาโลเลนสถาน ณ มณตะเลชนบท ในลังกาทวีป ซึ่งปัจจุบันคือ วัดอาโลกวิหาร เมืองมะตะเล ประเทศศรีลังกา มีพระ มีพระรักขิตมหาเถระเป็นประธาน และมีพระเจ้า วัฑฒคามณีอภัย เป็นองค์อุปถัมภ์ ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีจึงสำเร็จ การทำสังคายนาครั้งที่ห้านี้จัดขึ้นที่มหาวิหารประเทศลังกา เมื่อพุทธศักราช สี่ร้อยห้าสิบ ปี บางแห่งเป็น พ.ศ. สี่ร้อยสามสิบสาม สาเหตุการกระทำครั้งนี้เกิดจากพระราชดำริของพระเจ้าวัฑฒคามณีอภัย บางแห่งเป็น ทุกกฏคามณีอภัย กษัตริย์ปกครองลังกา ที่ว่าเมื่อกาลเวลาล่วงไป หากยังคงใช้วิธีการท่องจำพุทธวจนะ โดยไม่มีการจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว ความคลาดเคลื่อนอาจผิดพลาดอาจเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้คำสอนของพุทธศาสนาผิดไป จากเดิมได้ ในที่สุดพุทธศาสนาก็จะสูญเสื่อมสูญไปตามกาลเวลา อาศัยพระราชดำริของกษัตริย์ลังกานี้เอง จึงทำการสังคายนาครั้งที่ห้าขึ้น โดยพระองค์ทรงโปรดให้ พุทธทัตถเถระกับพระมหาติสสเถระร่วมกันดำเนินการ มีพระสงฆ์เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งพัน รูป สังคายนาครั้งนี้มีความสำคัญสรุปได้สองประการคือ หนึ่ง นับเป็นครั้งแรกที่มีการจดบันทึกพุทธวจนะเป็นลายลักษณ์อักษรลงในใบลานด้วยภาษาบาลี ตามตำนานระบุว่าได้จารึก อรรถกถาลงไว้ด้วย สอง พระธรรมวินัยที่ถูกจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรครั้งนี้ ถือว่าเป็นต้นฉบับของพระไตรปิฎกของฝ่ายเถรวาท ซึ่งภายหลังปรากฏว่ามีผู้นำเอาไปแปลเป็นภาษาของตน การทำสังคายนาครั้งที่ห้านี้ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปของกลุ่มเถรวาท ความจริงการสังคายนาครั้งนั้นมีการทำกันหลายครั้งในที่หลายแห่ง ฝ่ายที่จัดทำก็มีทั้งฝ่ายเถรวาทและฝ่ายอาจาริยวาท โดยต่างคนต่างทำในฝ่ายของตนเอง และต่างก็ไม่ยอมรับซึ่งกันและกัน แม้ในฝ่ายเถรวาทเองก็ได้จัดทำการสังคายนาหลายครั้ง หลังจากการทำสังคายนาครั้งที่ห้าผ่านไปแล้ว สังคายนาครั้งที่หก ใน พ.ศ. เก้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการทำสังคายนาพระธรรมวินัย โดยการแปลและเรียบเรียงอรรถกถา คัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎก มูลเหตุ พระพุทธโฆสเถระ หรือที่ไทยเรานิยมเรียกว่าพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเป็นพระมหาเถระชาวชมพูทวีป ผู้เปรื่องปราชญ์มีความรู้แตกฉานในพระไตรปิฎก และนับเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาและภาษาบาลี เห็นว่าคัมภีร์อรรถกถาแห่งพระไตรปิฎกนั้นมีสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นภาษาสิงหลอยู่ในลังกาทวีป ท่านจึงได้เดินทางไปลังกาทวีปขอความอุปถัมภ์จากพระเจ้ามหานามเพื่อแปลและเรียบเรียงคัมภีร์อรรถกถาจากภาษาสิงหลเป็นภาษามคธ เพื่อจะได้เป็นตันติภาษา ภาษาที่มีแบบแผน สอดคล้องกับคัมภีร์พระไตรปิฎก และจะได้เป็นประโยชน์กว้างขวางต่อไป นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สามในลังกาทวีป สังคายนาครั้งที่เจ็ด การสังคายนาครั้งที่เจ็ดใน พ.ศ. หนึ่งห้าแปดเจ็ด มูลเหตุ ทางการคณะสงฆ์อันมีพระมหากัสสปเถระเป็นประธาน ทางราชการบ้านเมืองอันมีพระเจ้าปักกมหาพาหุเป็นประมุข เห็นว่าคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งเรียกว่าปาฬินั้น เป็นภาษามคธ อักษรบาลี คัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกซึ่งเรียกว่าอรรถกถา ก็ได้แปลเรียบเรียงเป็นภาษามคธ อันเป็นตันติภาษาสอดคล้องกับคัมภีร์พระไตรปิฎกแล้ว ส่วนคัมภีร์อธิบายอรรถกถาซึ่งเรียกว่าฎีกา และคัมภีร์อธิบายฎีกาซึ่งเรียกว่าอนุฎีกา ยังมิได้แปลเรียบเรียงเป็นภาษามคธ ยังเป็นภาษาสิงหลบ้าง เป็นภาษาสิงหลปะปนกับภาษามคธบ้าง ควรได้แปลและเรียบเรียงเป็นภาษามคธให้หมดสิ้น จึงได้ดำเนินการแปลและเรียบเรียงคัมภีร์ดังกล่าวเป็นภาษามคธ เป็นตันติภาษา ภาษาที่มีแบบแผน เช่นเดียวกับคัมภีร์พระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถา นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สี่ในลังกาทวีป กล่าวกันว่าหลังจากที่ได้มีการสังคายนาครั้งนี้แล้วไม่นาน พระเจ้าอนุรุทธมหาราช กษัตริย์กรุงอธิมัณฑนปุระ ปุกาม แห่งประเทศพม่า ได้เสด็จไปลังกาทวีป และทรงจำลองคัมภีร์พระไตรปิฎก พร้อมทั้งคัมภีร์อรรถกถา ฎีกา อนุฎีกา นำมาประดิษฐ์ไว้ศึกษาเล่าเรียนในประเทศพม่า ต่อแต่นั้นมาบรรดาประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา เช่น ไทย เขมร ก็ได้ส่งพระสงฆ์และราชบัณฑิตไปจำลองคัมภีร์พระไตรปิฎก อรรถกถา ฎีกา และอนุฎีกา นำมาประดิษฐานไว้ศึกษาเล่าเรียนในประเทศของตนบ้าง
สังคายนาครั้งที่แปด การสังคายนาครั้งที่แปด ใน พ.ศ. สองพันยี่สิบ มูลเหตุ พระธรรมทินมหาเถระผู้เปรื่องปราชญ์แตกฉานในพระไตรปิฎก ได้พิจารณาเห็นว่าคัมภีร์พระไตรปิฎก อรรถกถา ฎีกา และอนุฎีกา ซึ่งมีอยู่ในเวลานั้นมีข้อวิปลาสคลาดเคลื่อนอยู่มาก ด้วยการจำลองหรือคัดลอกกันต่อๆมาเป็นเวลาช้านาน จึงเข้าเฝ้าถวายพระพรขอความอุปถัมภ์จากพระเจ้าติโลกราช เมื่อได้รับการอุปถัมภ์แล้ว พระธรรมทินมหาเถระก็ได้เลือกพระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกประชุมกันทำสังคายนา โดยการตรวจชำระพระไตรปิฎก พร้อมทั้งอรรถกถา ฎีกา อนุฎีกา จารึกไว้ในใบลาน ด้วยอักษรธรรมของล้านนา นับเป็นการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ในอาณาจักรล้านนาหรือประเทศไทยในปัจจุบัน
สังคายนาครั้งที่เก้า การทำสังคายนาครั้งที่เก้า ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มูลเหตุ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมด้วยสมเด็จพระอนุชาธิราช กรมราชวงศ์บวรมหาสุรสีหนาท ทรงมีพระราชศรัทธาปรารถนาจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญมั่นคงสืบไป ได้ทรงทราบจากพระสังฆ์อันมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานว่า เวลานั้นพระไตรปิฎกมีข้อวิปลาสคลาดเคลื่อนมาก แม้พระสงฆ์จะมีความประสงค์จะทำนุบำรุงให้สมบูรณ์ก็ไม่มีกำลังจะทำพอได้ พระองค์จึงได้ทรงอาราธนาสมเด็จพระสังฆราชพร้อมด้วยพระสงฆ์ทั้งปวงให้รับภาระเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นพระสงฆ์อันมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธาน จึงได้เริ่มทำการสังคายนาพระธรรมวินัย ตรวจชำระพระไตรปิฎก พร้อมทั้งคัมภีร์ลัทธาวิเลศ คัมภีร์ไวยากรณ์บาลี และได้จารึกไว้ในใบลานด้วยอักษรขอม ซึ่งนับเป็นการทำสังคายนาครั้งที่สองในประเทศไทย
สังคายนาครั้งที่สิบนะคะ การสังคายนาครั้งที่สิบ ในพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด มูลเหตุ ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสวยราชย์ได้ ยี่สิบห้า ปี ทรงปรารภจะบำเพ็ญพระมหากุศล ทรงเห็นว่าพระไตรปิฎกที่เขียนไว้ในใบลานไม่มั่นคง ทั้งจำนวนก็มาก ยากที่จะรักษา และเป็นตัวขอม ผู้ไม่รู้อ่านไม่เข้าใจ จึงมีพระราชศรัทธาให้พิมพ์พระไตรปิฎกเป็นเล่มแบบฝรั่งขึ้นใหม่ โปรดให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส และพระเถรานุเถระทั้งหลายช่วยกันชำระ โดยคัดลอกตัวขอมในคัมภีร์ใบลานเป็นตัวอักษรไทย แล้วชำระแก้ไขและพิมพ์เป็นเล่มหนังสือรวม สามสิบเก้า เล่ม เริ่มชำระและพิมพ์ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สำเร็จเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก จำนวน หนึ่งพัน ชุด และนับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นเล่มด้วยอักษรไทย นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สามที่ทำในประเทศไทย
สังคายนาครั้งที่สิบเอ็ด การสังคายนาครั้งที่สิบเอ็ด ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ มูลเหตุ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบห้ารอบปีนักษัตร สมเด็จพระสังฆราชทรงดำริเห็นว่าพระไตรปิฎก อันเป็นคัมภีร์สำคัญยิ่งในพุทธพระพุทธศาสนานั้น มีข้อวิปลาสคลาดเคลื่อนอยู่ อันเกิดจากความประมาท พลาดพลั้งในการคัดลอกและตีพิมพ์กันต่อๆมา เห็นควรทำการสังคายนาพระธรรมวินัยตรวจสอบชำระให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ และตีพิมพ์ขึ้นเป็นที่เฉลิมพระเกียรติยศในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้เจริญพรขอความอุปถัมภ์ไปยังรัฐบาล และถวายพระพรให้การสังคายนาครั้งนี้ อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อได้รับงบประมาณและพระบรมราชูปถัมภ์แล้ว จึงได้ดำเนินการสังคายนา เริ่มแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และเสร็จสิ้นลงในเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ นับเป็นการสังคายนาครั้งที่สี่ที่ทำในประเทศไทย